รับเข้าสู่เกมบาคาร่า
ฮัลโหลสวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับผมกับผม KARN K Channel ครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เซ็กซี่บาคาร่าพี่น้องเซ็กซี่บาคาร่า
Banker เก้าแต้ม
มา มารอดูกันทุนห้าร้อยบาทของเราพี่น้อง
Player หกแต้ม
วันนี้บวกเท่าไหร่ เออ
Banker ชนะ
จัดไปครับผมมาลุย อืม ไปเรื่อยๆครับผม วันนี้เราดูบวกเท่าไหร่บวกเท่าไหร่
เริ่มการวางเดิมพันเทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
ยังไม่ได้ปรับค่าเงินนะครับผมยังอยู่กับ จิ้มละร้อยสองร้อยอยู่เดี๋ยวค่อยไปปรับครับผมไม่เป็นไรครับผม ใส่ไปก่อนเลยไม้แรกเบาๆพี่น้อง
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
<laughs> ลูกอีแดงครับผม
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
<laughs> จัดไปไพ่คู่หนึ่งร้อยบาท ยังไม่ได้ปรับค่าเงินครับผม เลยต้องแทงร้อยหนึ่ง <laughs> แทงน้อยไม่ได้ครับผมเดี๋ยวค่อยปรับครับผม
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มา จัดมา มาเรื่อยๆครับผม อืม ดูกันยาวๆวันนี้ดูกันยาวๆ สวยครับผมป๊อกสิบ <laughs> โอ้แบตเตอรี่ต่ำ <laughs> สวยครับผมไพ่คู่สิบคู่พี่น้อง <laughs> โอ้โหเก้าหลังด้วยครับผม
Banker เก้าแต้ม
สวยครับผมหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทเบาๆพี่น้องเอ๋ย
Player หกแต้ม Banker ชนะ
เออก็มาดี <laughs> ไม้แรกก็เอาเลยครับผม
เริ่มการวางเดิมพัน
<laughs> สวยครับผม
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
มา เรื่อยๆเรื่อยๆครับผมเออมาแบบงงๆครับผม
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
<laughs> เออ ถูกเฉยครับผม
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
<laughs> ลดยังไม่ได้ลดค่าเงินครับผม ถูกเฉย ไม้แรกถูกเฉย <laughs> มา
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ไหลยาวๆครับผมเอา ไม่ได้แทงครับผม ข้าจะขี้ปวดขี้โม้ครับผม <laughs> ข้าจะดีใจครับผม ถูก <laughs> โอ้ มายังไงครับผมเนี่ย <laughs> เออ อะไรกันครับเนี่ย
Banker ศูนย์แต้ม
<laughs> บวกมา
Player เก้าแต้ม
ตอนนี้ก็บวกมาประมาณพันสามพี่น้อง
Player ชนะ
เอ้ยพันสามเลยถูกแล้ว ประมาณพันสามเก้าสิบบาทครับผม
เริ่มการวางเดิมพัน
ไป ต่อกันเรื่อยๆครับผม
ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
อืม ก็นะ <laughs> นี่แหละครับ เวลาแทง
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
บาคาร่าผมชอบลืมแทงอย่างเงี้ยพี่น้อง เวลามันหมดไวครับผม
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
<laughs> เออ ไม่ค่อยได้ดูเวลาครับผม <laughs> อืม ก่อนนะ ก่อนนะเดี๋ยวปรับค่าเงินหน่อยพี่น้อง
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เพราะว่าเมื่อกี้นี้แทงไปเยอะเหลือเกินครับผม ทีเดียวสามร้อย <laughs> เยอะเกินครับผม เดี๋ยวมันจะได้มากครับผม อย่าไปแทงเยอะครับผม <laughs> แทงน้อยๆพี่น้อง แทงน้อยๆ เอาน้อยๆครับผม <laughs> สวยครับผมสี่แต้ม เสมอครับผม
Banker สี่แต้ม
ไม่เสียเงินครับผม อืม
Player สี่แต้ม
ไปเรื่อยๆไปครับผม
เสมอ
ก่อนนะ ก่อนนะ วันนี้ก็ฝนตกครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปหาจับกบสักสองสามสี่ตัวหาตัวหกตัวเจ็ดตัวครับผมพี่น้อง
เริ่มการวาง้เดิมพัน ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
<laughs> เออ ไปหาเข้าป่าหน่อยพี่น้อง เข้าป่าหน่อย ฝนตก <laughs> อืม
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
ดูกันเรื่อยๆครับผม โอ้
โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
เจ็บคอครับผมพี่น้องช่วงนี้เจ็บคอพูดมากไม่ค่อยได้เออสวยครับผม
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
กดวางเดิมพันไม่ทันครับผมพี่น้อง เออ อะไรครับเนี่ย นี่แหละครับผม แทงบาคาร่าผมเป็นอย่างนี้แหละ แทงไม่ทันบ้างกด
Banker แปดแต้ม
ไม่ทันบ้างกดตกลงไม่ทันบ้างอะไรบ้างพี่น้อง
Player สี่แต้ม Banker ชนะ
เออ ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร ดีแล้วที่ไม่เสียตังค์ครับผม
เริ่มการวางเดิมพัน
ถ้ากดทันเมื่อกี้นี้ก็เสียตังค์อีกพี่น้องเอ๋ย
ใกล้จะชนะแล้วค่ะ อีกนิดนึง
ดีแล้วครับผมที่กดไม่ทัน เออ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
มา กะมาลิกะมาลิอืม
รางวัลชนะรอคนอยู่นะคะ
ตามไปตามไปน้ำเงินน่ะตามไปครับผม ตามไปเรื่อยๆครับผมกว่ามันจะมา
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อืม มาไหนดูซิ สวยครับผมสี่แต้ม สวยครับผมสามแต้มครับผม อืมสวยครับผมแต้มเดียวสวยสุดๆอื้อโดนแดกตามระบบ <laughs> โดนแดกตามระบบครับผมพี่น้องอย่าไปซีเรียสครับผมเล่นการพนันโดนแดกเป็นเรื่องปกติครับผม
Banker สี่แต้ม Player หนึ่งแต้ม Banker ชนะ
<laughs> เออแต่อย่าให้มันแดกเยอะครับผมพี่น้องให้มันแดกน้อยๆก่อนะก่อนะ
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับผมก็ยังได้กำไรอยู่ครับผม
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าไปตื่นพี่น้องอย่าไปตื่น
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
<laughs> เสียแค่นี้ไม่ตื่นอยู่แล้ว <laughs> เออมา ดูกันไม้นี้
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ถ้าบวกพอเลยพี่น้องพอแล้ว เลิกเลิกพี่น้อง ถ้าไม้นี้บวกนะ ได้กำไรมาพันหนึ่งก็พอแล้วครับผมพี่น้อง สวยครับผมปั๊บ
Banker แปดแต้ม
แปดครับผม บวกมาอีกสองร้อยเก้าสิบห้าบาทเบาๆครับผมพอครับผมพี่น้องอืม
Player เจ็ดแต้ม Banker ชนะ
วันนี้ก็บวกมากันประมาณพันกว่าบาทพี่น้อง เออพอแล้วครับผมยังไงก็อย่าลืมฝาก
เริ่มการวางเดิมพันเทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม KARN K Channel ไปแล้วครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า